ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวงรอเก้าทรงทักเทียนอธิบายคนไทย ทรงอธิบาย
นงรักวรรณเวช
สศิกรศรีดา
นักพัฒนาพื้น
นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอโนนคูน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ ของการอบรมโคกหนองนาโมเดลศรีสะเกษรุ่นที่ สิบสาม ของเราค่ะ
ค่ะ และในกิจกรรมช่วงเช้าของเราในวันนี้นะคะ คือการออกแบบเชิงภูมิสังคมไทยนะคะ การฝึกปฏิบัติการสร้างหุ่นจำลอง การจัดการพื้นที่ภายใต้องค์ความรู้ในหกมิติคือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ป่า และคนค่ะ ค่ะ และกิจกรรมในช่วงบ่ายของเราคืออะไรคะน้องนุ่น
จะเป็นการฝึกปฏิบัติการจัดการบริหารในภาวะวิกฤต หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหาอยู่หากินค่ะ
คุณภาพชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยประยุกต์หลักทฤษฎี
และในตอนนี้จะพาเข้าไปชมเพื่อนๆของเราว่ากำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง เข้าไปชมกันเลยค่ะ
ความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบายหากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืน พัฒนาคุณภาพชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยประยุกต์หลักทฤษฎี ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบายหากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืนหากแม้นทำได้เมืองไทยเรายั่งยื ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวงรอเก้าทรงชัดเทียนอธิบายคนไทย ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่
เปอร์เซ็นต์ อันนี้มาฐาน
ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่
เข้ามาวันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ก่อนเข้าไปปั๊บโห ศูนย์เรียนรู้ไปแต่เบิ้งคัก คนก็มีความสนใจนะครับเบิ้งไปเบิ้งมาปวดเหนียวปวดขี้ก็ไปขี้ห้องน้ำนี่ ไม่ต้องไปใส่ครับพร้อมนะครับ
โคกหนองนาโมเดล พัฒนาคุณภาพชีวิตฟื้นฟู
นี่คือบรรยากาศการหาอยู่หากินของโคกหนองนารุ่นที่ สิบสาม เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะนี่คือบรรยากาศการหาอยู่หากินของโคกหนองนารุ่นที่
เปิดมาแล้วนะครับก็ไม่มาช่างหัวมัน ขอปล่อยตามตามวาสนา ไม่มีปริญญา วันตามองหน้า ลืมได้ลืมไป ลืมไม่ลืมได้ก็เชิญ ที่จนคนไหลเงินเดินกันต้องน้องบ่เปิดมาแล้วนะครับก็ไม่มาช่างหัวมัน
สิบสาม เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะนี่คือบรรยากาศการหาอยู่หากินของโคกหนองนารุ่นที่
ขอปล่อยตามตามวาสนา ไม่มีปริญญา วันตามองหน้า ลืมได้ลืมไป ลืมไม่ลืมได้ก็เชิญ ที่จนคนไหลเงินเดินกันต้องน้องบ่เปิดมาแล้วนะครับเปิดมาแล้วนะครับก็ไม่มาช่างหัวมัน
สิบสาม เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
คนงามขอปล่อยตามตามวาสนา ไม่มีปริญญา วันตามองหน้า ลืมได้ลืมไป ลืมไม่ลืมได้ก็เชิญ ที่จนคนไหลเงินเดินกันต้องน้องบ่
นี่คือบรรยากาศการหาอยู่หากินของโคกหนองนารุ่นที่ สิบสาม เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ใบสำล่มค่ะ หาหมดแดงมาได้ก็เลยเอาใบสำล่มมาใส่ต้มปลาแต่โบราณเขาก็ใส่สิล่ะค่ะ
อาจารย์ท่านให้เนาะเออเราก็ไม่รู้ว่าอ่าการที่เราของตั้งโต๊ะในครั้งนี้อ่ะมันจะแบบ มันจะอ่าใช่มันจะเราของจำเพราะว่าเขาก็ให้มาใช่